เมื่อรัก พี่ถูกลอยแพดวงมันเลยแย่ กัน
เออเออเออ
ใหญ่
บ่ไปไปคืนนี้
อกแทบจะแตกตาย
บ่เฮียอย่าง
เมื่อรักที่พายหัวใจแก
เออนอน นอนตายอยู่นั่นละแค่นี้ละวัดดิ
แล้ว ซึ่งแล้ว คนดีน้องปล่อยรัก
อย่าง มันเฮียอย่าง บ่มีรถ
ลอยแพ เลยหันหลังไม่แล ได้
ชัดดีแล้วปะ
เมืองแสงสีเฮียอย่างเนี้ยท้ายเอามันรู้ป่ะ
ล้ออย่าง
รอรถ
รถอย่าง
แท็กซี่บ่มีจะขันเฮียเอ้ย เมื่อเว้นนี่เหรอญาติกันมาสั่นตอนมาน่ะ
ญาติจนมาบ่ถึง
งามนี่แล้ว เออ
ล้ออย่าง
โว้ย
<laughs> โอ้โหนี่ลือบางกอก
เมืองแสงสี กีตาร์มาดิ
<laughs> ตีกลองด้วยตีกลองด้วย ขอทานดิ
โบกรถแท็กซี่เอานี่โบก
โอ้ยกูเซ็งเลย โอ้ยเป็นบ้าไปแล้ว
ไม่มีแท็กซี่ละ
เราตื่นเลยมาถ่ายวิดีโอเราตื่นเลยเอาแล้วต้องสามารถได้
อันนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึง เขตพื้นที่ของจังหวัดอะไรนะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบนะครับ แล้วก็มานั่งเล่นกีตาร์งองแงงงองแงงเด็กๆรอโซดา ดูดูสายกีตาร์มันขดไว้อย่างนี้
เรา เรามากันโดยแบบโสดๆเลยไม่มีอะไรเลยเราบริสุทธิ์มากๆเรามาแบบ
โมเมนต์จากซัน
เฮ้ยเละเลยก่อนไหมเนี่ย
เล็กอยู่เล็กอยู่ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดบทเพลงให้หนึ่งบทเพลง จากเสียงอันไพเราะไม่อาจเปลี่ยนใจของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลงก่อนเอาเลยก็
ตอนนี้เราหาเพลงเพราะแล้ว
<laughs> เจอ วันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินจาก
เบจิ
ประเทศจีน มิสเตอร์
ส่วนว่าง
ซุนวัง แต่ร้องไม่ได้
หากเราต้อยได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงนี้ครับ
แม่นหรอ
จากบ้านครับจากบ้าน เอาแท้ๆบัดนี้เอาแท้ๆแล้วนะ
จากบ้านนอกสู่เมืองฟ้าเดินตามหัวใจ จากความฝันที่ฝันที่ใฝ่ หวังว่าต้องได้ด
เราได้มือกลองมาจากประเทศจีน
ี บ้านวันนี้มันเดิมไหม
ดูหน้าตาเขาเมามันมาก
ไม่ได้ หลายปี
อันนี้เราก็เดินทางเข้ามาพักบ้านพัก
ห่วง
ใกล้ริมชายทะเลประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร ตอนแรกว่าจะได้ไปไดหมึกแต่ก็ไม่ได้ไป
ส่งเงินให้ใช้ได้รับบ้างไหม ใจไม่พอบอกนะ จะซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า เอาที่ตามใจแม่ ฝันเป็นจริงเมื่อไร คงได้กลับไปดูแล เหนื่อยยังไงก็ตามแต่ จะทำให้แม่ภูมิใจ เด็กบ้านนอกสู่เมืองฟ้าเดินตามหนทาง จะเก็บขึ้นใจ แม้ต้องล้มสักพันครั้ง เอาไปมอบแม่ ส่งเงินให้ใช้ได้รับบ้างไหม ใช้ไม่พอบอกนะ จะซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า เอาที่ตามใจแม่คนอยู่พี่เอ้ยฝันเป็นจริงเมื่อไร คงได้ก็ไปดูแล เหนื่อยยังไงก็ตามแต่ จะทำให้แม่ภูมิใจ เหนื่อยยังไงก็ตามแต่ จะทำให้แม่ภูมิ ใจ เป็นกองที่เพราะมาก เป็นกองที่เพราะมากๆเป็นตา
เย็น
หน้าต่างอะ
อยากเฮ้ยเปิดเสียงเนาะ
มันสุดแล้วเนี่ย
เพราะเพลงนี้มันขึ้นจริงนะ
อืม มันต้องดังๆหน่อยมันไม่มีลำโพงผมไปลองแล้ว โอ้โห
ปวดเยี่ยว ยังยัง
นี่
กินบ่กินบ่
อันนี้ยี่ห้าบาทครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ยังมันนี่ยัง ไปใส่กันเช้าสิไปใส่กัน
แล้วมึงจีอ้อไม่พี่ไอ้
เฮียอย่างแล้ว
ทีมงานหมุนน้ำ
มึงก็อยู่ใกล้ๆติมึงก็อยู่ใกล้ๆกันติว่า
กูจะขั้นหมุนน้ำ
อันนี้เป็นอย่างครับเขาจะไปใส่
เขาจะไปจับปูลมครับ
จับปูครับ
เห็นตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
และ แล้วต้มปูครับ
ตีสาม
แล้วต้มปู
ฮะ
แล้วต้มปูครับ
ต้มปูนี่รอต้มปูอยู่
เอา
ตอนนี้ตีใดแล้ว
เราเรารออยู่ว่าเราพวกพวกเคียมึงทำอะไรกันอยู่
เออ
ตอนนี้ตีใดแล้วเฮ้ย
ตีสามตีสาม
เขาจะไปอย่างเขาใส่อุปกรณ์เนี่ย
พี่นิพนธ์เนี่ย
พี่นิพนธ์ครับ
นี่คือเบ็ด เบ็ด
อ๋ออ๋ออันนี้เบ็ดเบ็ดไอ้
เบ็ดหมึก
เบ็ดปลาหมึก
อันนี้คือพี่นิพนธ์ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่จะตอนนี้กี่โมงแล้วพี่จะพาผมไปไหนกันครับ
เดี๋ยว ไปลงรูปู
ฮะ
ไปลงรูปูไปไปไป
ไปลงรูปู
มีคนขึ้นไปเป็นโมแล้ว
เอาวะ
ไปไหนครับ
ไปถ่ายในรถเลยครับ เขาขี้ใส่รถผมละ
ทำไมครับ
เขาถ่าย
ไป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 ไหนครับเนี่ยตอนเรานี่อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ว่า是玩这个วะ ว่าจะ ฮะผมมีตังค์ว่ะ
ตอนนี้มันกำลังเดินไปซื้อ
ผมมีตังค์
ข้าวของเครื่องใช้จำหำ
บิดได้เอามาบอก
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้
เออเอามาอยู่ เอามาอยู่ที่เซน
ทางนี้
เฮ้ย
ไทยเอาป้ายไทยเอาป้ายนะ
เจ้าของ
ไทยเอาป้าย
เอายังบ่
ไทยเอาป้ายไทยเอาป้ายเนื้อใกล้ฮอดแล้วเนอะ
ตกมันใกล้ๆเลยว่ายน้ำไปตกไป
เออเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เนี่ยพี่ก็ได้หมึกให้เขามารับไม่ได้เหรอ
เนี่ย ตกปลาหมึกกันได้แค่นี้เองเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเขาตกหมึกกันแค่นี้เองเนี่ย
ก็ให้เขามารับไม่ได้เหรอ
อย่าไปรู้เหรอ
เอามารับมารับ ให้วุฒิมันอยากบอกให้เขามารับ
นิ่งด้วยลมนิ่งเลยนะ
ใช่ลมนิ่งเลยอย่างเงี้ยไดหมึกโอ้โห
คลื่นนิ่งเลย เฮ้ยเอานี่แขวนก็ได้
นี่อะไร
ก็เห็นแล้วมันต้องเปิดไฟ
เปิดไฟก็ได้เลย
โอ้ยนะน้ำมันนี่
เอาแล้วแฟนจะนอนยังไงก็ต้องสตาร์ทรถอยู่แล้ว
อ๋อเออเปิดไฟไว้
เอาสตาร์ทรถปิดไฟไม่ได้เหรอ
บ่ได้
เอาเปิดไฟหลีก็ได้
ไดหมึกเออไดหมึก
เนี่ย ได้หมึกนั่นแหละเนี่ย นี่อย่างน้อยเพราะเมื่อวานพายุมันเข้าเรือมันจม นี่ลมนิ่งเลยเนี่ย
อ๋อแถบนี้ก็เป็นหมดเลยนะ
ปกติจะสว่างชัดเลยล่ะเออนี่หมึกทั้งเลย นี่แสดงว่าปลาหมึกเข้าตื้นนะเนี่ย
เข้าตื้นใช่ไหมพี่เออจะรู้ได้ไงว่ามันเข้าตื้นเข้าลึกเราก็ต้องลองหย่อน
เออเข้าตื้นเนี่ย เขารู้คนเรือคนเรือเขาจะรู้
อ๋อ
เขาจะตามหมึกทุกวันเนี่ยเขาจะรู้ว่าหมึกมันจะไปทางไหน
นี่อันนี้มาแล้วเราไปไม่ได้
เอาแน่เลยว่าอย่างนี้
ขึ้นก็ไม่มี
คลื่นเออคลื่นไม่มีเลยเงียบ
เมาเหล้าพี่ตอนนี้เมาเหล้า
ไอ้พ้นเป็นไนท์ไนท์ช็อตพัดเอียงเนี่ย
แต่ผมไม่ได้เปิดหน้าจอไอ้นั่นนะ
กูว่าอะไรวะ รับทานอะไรกันน่ะ
อ๋อ นี่มันนี่มันนี่เร็ว
ไหนดูดิ ไหน
นี่นะนี่เป็นปูผัดผงกะหรี่
ไม่ใช่
ผงกะหรี่นี่เราเอามาจากผัดพงเลยนะคะ นะ
ไม่ใช่กะหรี่แบบนั้น
ปู เอาเหรอนี่เป็นปูอะไรครับ ปูม้า
ปูอะไรนะ
เฮ้ยถ่ายคนสิเฮ้ยอย่าถ่ายถ่ายกับคนนี้ด้วย
<laughs>
ปูม้าใช่ไหมครับถ้าเรากินไม่ดีมันจะดีดปากเลยนะครับ อันนี้คือปลาหมึกปลาหมึกนี่เราทำได้หลายอย่างเลยเฮ้ย
งั้นเรือครับเกือกม้าติดปาก
นี่ ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นปูม้า
ปูม้า เล่นปลาหมึกเราทำสองอย่างเลยนะเราทำทั้งยำต้มแล้วก็
ต้มยำครับ
ต้มยำแล้วก็ผัด ผัดไอ้เคียที่อะไรไม่รู้เนี่ย
พริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อน
อะไรยาวๆ ผัดพริกไทยอ่อน จริงๆแล้วใส่ไปงั้นแหละไม่ได้แดกที่อะไรหรอก
แล้วอะไรเขียวๆอยู่ตรงกลางน่ะ
ตรงกลางตรงไหนอ๋อนี่พริกพริก
แจ่วด้านใช่ไหม
แจวแจวด้านเฮ้ย ใช่แล้ววะ อันนี้คือพริกน้ำจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดมากๆเลยเพราะว่าไม่ใส่เยี่ยอะไรเลยเนี่ยใส่แบบพริกกับน้ำเปล่าเนี่ย
มาช่วยไหมครับ
ใส่ถ้วยด้วย
ผงชูรสหก
เออในปลานึ่งปลานึ่งไม่ใช่เว้ย
ปูนึ่ง
ปูนึ่ง
ปูอะไรนะ
ปูนึ่ง เธอทีแรกจะเอามา
โมเมนปูอย่างนึ่ง
ปูมานึ่งตอนตอนแรกจะเอามาห้าตัวกลัวมันเป็น ปูห้า เลยเอามานึ่ง เลยเป็นปูนึ่ง
อันนั้นหนึ่งโอ้
งงนะกินดีกว่า นะกินได้โอ้ยแซ่บอะไรในปูแซ่บ แล้วก็มีเนื้อเยอะเลยหรอกไม่รู้เอามาทำที่อะไรกัน
ทำไมซุนว่างไม่ไม่พูดเลย
เนื้อน้อยอ่ะแค่กินไม่ค่อยน่าแน่นอ่ะ
ฮะ
อร่อยมากแน่นเลย
อร่อยมาก
พี่เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อ๋ออร่อยอร่อยครับ
เอาพี่ต้องบอกว่ายังไม่กิน
โอ้ยโก บ่มั่นใจมันไทยไทยเองดีกว่า นี่คือซากศพ เลื่อนมาเรื่อยๆเป็นปูผัดผงกะหรี่ผัดเองแซ่บบ่
ทิชชู่ไหม
แซ่บบ่
แซ่บครับ
บ่อีหลีจากใจเลยนะ
ครับ
แซ่บเนาะแซ่บบ่อยู่
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
มันออกรายการบ่ได้มันออกรายการบ่ได้ บ่ซี่คนทั้งประเทศก็ได้อยู่ไหน บ่เคยเห็น
จริงใจเนอะ
สมัครกันยังว่าโอ้อร่อยของเขาอร่อยจริงๆใส่เข้าไปตอนแรกก็ใส่ใส่เชื้อทีมแล้วบ่นบ่น เวลากินเราก็เบื่อเบื่อเราต้องมาเปลี่ยนกินอย่างนี้ดูบ้าง อันนี้ปู ปูมาปูมาปูมานะ
ทำยังไงทำยังไงจะเวลา
อืม อืม
ต้องทำยังไงถึงจะอร่อย
ต้องนึ่ง อย่างวะกูคืองงแต่เราถามอย่างกูอะ
ก็ เขาสมัครเพื่อนมักบอกเคล็ดลับการกินอะไรเนี่ย
นี่ นี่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 โอ้เวลาจะกินปูมานะ เวลาจะกินปูมาต้องแกะขามาขาหนึ่งแล้วก็นี่ใส่ปากแล้วก็ลูดออกมา ลูดออกมาระวังนะ ปากคนเราไม่ใช่ปากหอยปากปูนะลูดออกมาระวังเลือดมันจะออกจากปาก แง่งมันนะระวังระวัง ผมก็ไปกินอยู่หลายหลายครั้ง กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่หรอก นี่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 น้ำพริกนี่น้ำพริกน้ำพริกนี่เขาทำดีนะ ผมว่าเขาทำแบบเผ็ดชิบหายเลยไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยเนี่ย พริกสดๆเลยแบบอร่อยชิบหายเลย กินไประวังปากพองเลย
เนี่ยหล่นเต็ม
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาพบกับรายการปอบกินปู
ปอบจีปู
เรามาดูวิธีการกินปูครับ ขั้นแรกแกะหนังยางออกก่อน พอแล้วแกะได้แล้วมันเปลือก
วางวาง
วางไว้ปู นี่คือขาปู แล้วกินเหล้าก่อนนะครับเพื่อลดคล่องคอแล้วก็ลดความคาว กินอย่าหมดสิ กินแค่ล่องคอ ปูจับปูขึ้นมาแกะแง่งมันตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้เราเรียกง่ายๆว่าเป็นแตดปูเพราะว่ามันเหลี่ยมๆมันแบบลักษณะแบบยาวๆเอาอะไรแย่ออกก็ได้มันตายแล้วมันไม่เสียวมาก แงะออกครับแล้วก็เริ่มแกะแกะกระดองได้การแกะกระดองแกะแกะถ้าใคร
ตัวนี้ไม่มีไข่ครับวาง
เฮ้ยถ้าไม่มีใครทำอะไรครับ
วางไว้ครับวางคืนเอาหาตัวที่มีไข่ครับ
เฮ้ยทำไมนิสัยอย่าง
แต่ว่าบอกแล้วว่าไม่มีไม่มีเป็นตัวผู้หมดแล้ว
อันนี้คือลักษณะของคนมีแรงแกะแรงๆก็แกะคราวเดียวออกแต่คนที่ไม่มีแรงก็ ให้เพื่อนแกะให้ก็ได้เนาะ
ไม่ครับ
โอเค
แกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกกันเลยครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ตักน้ำจิ้มมาราดราดในกระดองมันจะเหมือน
ถ้ามีข้าวเหนียวจ้ำนี้จะโอเคมาก
แม่ง เหรอ แล้วก็โชว์การกินครับ
กินช้าๆสิกินช้า
ต้องทำตาสวดด้วย
มันจะมีน้ำห้องอยู่นะ
หืม
ๆเนาะ
มันจะมีน้ำห้องอยู่ในกระดองนะครับแต่ว่าเราก็ซดเลย
โอ้โห
นัวมาก
นี่ก็หมดกระดองไปแล้วเหลือตัวมันกินยังไงครับ
เราจะเริ่มจากเอาขาออกก่อนนะครับ
ขา
ขาขาถ้าเราไม่กินเราก็ให้เพื่อนกินนะครับ
เพื่อนขี้เกียจกินขาแล้วครับเบื่อมากเลยเล็กๆน้อยๆแล้วเดินด้วยตัวมันเป็นเราทำไงครับ
อันนี้เป็นขาเทียมอันนี้เป็นขาเทียมเพราะเวลาขามันหลุดตัวนี้ก็จะหมุนออกไปอย่างนี้แทนนะครับ
ใช่อยู่ ใช่หรือวะ แล้วเราจะจิ้มเลยไหมครับ
ตัวนี้เรายังไม่กินขาเทียมครับเราจะกินข้างในที่มันอร่อยสุด ก็คือขี้มัน
จี้มัน
ดูนะครับตัวนี้
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยประธานเฮ้ย มาจิ้มเหรอ
จิ้มก่อนครับ โอ้โห หลุดครับเดี๋ยวมันแย่งครับ
มันหลุดลงในชามนี้ข้อข้อระวังเลยเนาะ
ครับ
ข้อระวังในการกินปู
ข้อระวังในการกินปูหนึ่งข้อ
อืม
ตรงเนื้อห้ามแกะวางไว้ในจานเดี๋ยวเพื่อนแย่งครับ
ต้องถือไว้นะอย่างนี้ ถือไว้ นี่แหละการปอบกินปูเรามา เราพามาชมซากของปอบท่านหนึ่งนะครับ นี่คือปอบหญิงครับ นี่ปอบหญิง ปอบหญิงท่านนี้กินมาประมาณหนึ่งชั่วโมงละ
ดูดูดูซาก
ซากนี่เยอะซาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมเยอะเหมือนกันนี่ปูผัดผงกะหรี่ก็หมดแล้วกับปูหนึ่งสองสามก็ใกล้จะหมดละ
ผัดผัดผัดน้ำเสนอ
นี่ผัดพริกไทยดำ หมึกพริกเผาพริกไทยดำ อันนี้ชูกำลังได้ดีมากนะครับ อันนี้คือปอบ
เป็นท่าท่าที่สามครับ
อืม
มันเป็นท่าที่สามนะ
เปลี่ยนท่าที่สามแล้วนี่เป็นปอบผัวเมีย
เฮ้ย
เหมือนกินปูกันแบบชีวิตเหมือนจะเครียดนะครับ กินปูแซ่บๆทำไมเครียดไม่รู้ครับงงมาก มีความสุข นั่นพี่โฟน
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่รู้มาครับ เนาะ เนาะ
ฉันว่าไปอาบน้ำดูไปไทยก่อน
อืม มีเสี่ยงซุนกับซันว่าเขาไปอาบน้ำละ
อ้าว เราก่อนได้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป ออกทะเลตอนนี้เวลาประมาณหกโมงแล้วนะอ่าตอนนี้ครั้งแรกในชีวิตที่ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่
เธอจะไปกับฉัน จะไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่กับฉัน เธอมั่นใจหรือเปล่า ที่จะรักกันนานเท่านานและจะรักไปตลอดกาลและไม่มีสักวันที่ฉันจะไม่รักเธอ บอกบอกไว้เลยก็อยากจะบอกไว้เลย
อ่ะเริ่มได้ อ่ะ
ไม่เคยได้พบไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเชี่ยยังล่ะ
เริ่มได้
เอาเร็ว เร็วพิธีกรนะ
เราก็ดำเนินการถึงจุดจบแล้วเราก็จะดำเนินเข้าฝั่งกัน
เพิ่งมา ไอ้กูนะเดี๋ยวกูไปให้เองให้ก่อน ตอนนี้ เราเปลี่ยนลำเรือนะครับเรือจากเรือลำหนึ่งไม่ลำหนึ่ง
เอาเราไปให้เรา
แล้วเราแล้วเราก็จะไปหาจุดตกปลาหมึกจุดตกปลาหมึกเนี่ยเขาบอกว่าปลาหมึกจะไข่ที่ไหนจะไข่ตรงนั้นที่เดียวเลยไม่ไม่ย้ายที่เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยมันจะชินที่เดิม ถ้ามันขุ่นมันอะไรมันก็ไม่ไปไหนมันก็จะกลับมาไข่ที่เดิมเพราะนั้นใครที่ใครที่มาตกปลาหมึก
ใครที่ตีเนิน มันจะเป็นตีเนิน
เฮ้ย
ไอ้เรือเพราะว่า
ขอทายอยู่เฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ยหมดเลยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กวนนะครับ
กูเศร้าแล้ว
ขณะนี้เราเดินทางออกมาจากทะเลสองร้อยไมล์ เรากำลังจะเดินทางไปหาจุดตกปลาหมึก ซึ่งจุดตกปลาหมึกนี่ก็จะอยู่แถว กลางทะเล นั่นคือเรือประมงลำหนึ่ง
เฉย
เราตกปลาหมึกได้นี่คือปลาบึก นี่ปลากระโห้สองตัว
ก็ข้างหลังนั้นถ่ายรูปอยู่นั้นปลา
ปลาเก๋า หล่อเชียว
ปลาบู
ว่างทำไมไม่ได้อ่ะ
วิดีโอใช่ไหมหลักฐานจะบอกครับ
นี่คือการโยนสมอเรือ โดยไต้กงหมานย่านเมีย
ถึงสองเมตรไหมเนี่ยครับน้ำอ่ะ
ว่า
ถึงไหมครับ
สี่เมตร
เว้ย
สี่เมตร
ขวาแขนนะสี่เมตร
ตอนนี้เรามาถึงจุด หาปลาหมึก เราจะเอาปลาบึกไปล่อปลาหมึก นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมันดูกันว่าเราจะ ล่อปลาหมึกได้เยอะไหม
เออเดี๋ยวกลางขาเดี๋ยวกลางเรือ
ใครได้เยอะที่สุด
ฮะ
ต้องแข่งกัน
ต้องแข่งกัน อ่า
ให้ใครได้เยอะที่สุด
อ่า
ตัวอะไรที่สุด
ครับ ต้องสี่การต้องสี่การโอเคครับ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้
ถ้าพอเราเราดึงติดมันมันจะเดินไปเองอะเราจะรู้เลยเหมือนกับอะไรมาติด มันอะ
อืม
แล้วครับมันพ้นอีกแล้ว
ครับนี่คือปลาหมึกตัวแรกในครั้งนี้ เป็นเป็นหมึกอะไรครับ
หมึกตาบอดครับผมวิ่งผ่านติดครับ
ครับ
ไม่ได้ปกติมันจะฮุบอย่างนี้หนวดมันจะฮุบแต่อันนี้มันติดด้านข้างครับไม่มีตาครับ
เราเดินมาแล้วกินเลยไหมครับ
ก็ยัง
หิวข้าวแล้วครับ
แรง มาแล้ว
เป็นไงครับ เป็นไงเร็วเร็วเร็วเปลือง
เฉยๆ
ยังเลย
ยังไม่ดึงไม่หนืดเลยนะ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย
นี่คือปลา
คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน
ปลายังคือเฮ็ดจังสั้น ฮะ มันเฮ็ดจังไง
มันตอนแรกน้ำแข็งกับน้ำมันมันรวมกันอยู่ในกองโฟมนะ
ฮะ เออละเอียด
ทีนี้ ตอนแรกมันก็เลยไปยิ่นไปยิ่นน้ำออก
เออ
นึกก็ผมก็เลยคิดในใจว่ามันจะเอาน้ำแข็งไว้
เออ
พอมันยิ่นน้ำเสร็จแล้วเหลือแต่น้ำแข็ง
เออ
มันก็สาดน้ำแข็งทิ้งอีก
<laughs> มันเป็นแนวใหม่
ก็เลยงงครับ
เป็นการทำความสะอาด
จบจบ
ให้บ้านนี้ดีหลาย <laughs> มอยแล้วเด้อ
ว่าโปะโปะบนอีกทีก็ดีเหมือนกัน ละลายว่ะโปะบนนะอ่ะโปะบนนะใช่ไหม
นี่คือการรักษาป่า
ไม่เดี๋ยวเอาของใส่
เป็นหมอเหรอ
แบ่งนึงใช่ไหม
ครับแบ่ง
เอาแบ่งเอาเอานี่ใส่เลย
คิดดู
โอ้ยยังยิบยิบอยู่เลยเว้ย
ยังไม่ตาย
จริงเหรอ
เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องดิแพ็คไปแล้วไม่ต้องล้าง
เมื่อรัก พี่ถูกลอยแพดวงมันเลยแยกกัน ใหญ่ อกแทบจะแตกตายเมื่อรักพี่พายเมื่อใจเป็นแผล รู้แล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอย เป็นเพราะหนุ่มนายร้อยมาจอดเก๋งคอย ทุกคืน